นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ Nakāro Kakusandho siro majjhe, Mokāro Konāgamano nānācitte, Buddhakāro Kassapo buddho ca dvene te, Dākāro Sīsakyamuni Gotamo yakaṇṇe, Yakāro Ariyametteyyo jivhādīte, pañca buddhā namāmihaṃ. นะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ Nakāro Kakusandho siro majjhe, Mokāro Konāgamano nānā